กระเป๋าตังตก วางแป๊บ ใส่รองเท้าแล้วก็เดินไปหาบาร์บี้ สักสองวิค่ะ
พรุ่งนี้มาวันวันเอ๊ะพรุ่งนี้มาวันลอยกระทงปะ
โอ้ย ขายิ่งเป็นแผลอยู่ทุกๆก็ทุกๆคนก็เห็นส่องสิ เนี่ย นั่นไงไม่เห็น ต้องไปหาบาร์บี้ดิ ต้องทำผมทรงใหม่ยื้อยื้ออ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 ื้อ ว้ายนั่นมันอะไรนะ กระเป๋าสวยจังเลยขอบาร์บี้ยืมดีกว่าบาร์บี้ อะไร ยืมกระเป๋าหน่อยได้เลยหยิบไป เสียงอะไรไม่รู้ หยิบไม่ได้ช่วยด้วยค่ะ โอเคได้แหละขึ้นห้องมีความสุข ที่ได้กระเป๋า คือคือคือ ไปเที่ยวดีกว่า เออกระเป๋าตก กระเป๋า กระเป๋าตกช่วยด้วย ยืด ชีวิตฉันจะถืออะไรอยู่บ้างเนี่ย ชีวิตฉันมันช่างขมขื่น เดินเดินเดินอย่างมีความสุข เดินเดินและก็ วางไว้ตรงนี้ก่อนกัน และนอน สองชั่วโมงผ่านไป อุ้ยแบตจะหมดทำยังไงดี เฮ้ยขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนและก็นอน
อุ๊ยอะไรมันทิ่มเท้า เจ็บจังเลย
อืมฟินจังเลย อืม โอ้โห กระเป๋าฉันอยู่ไหน
ฮะกระเป๋าฉันอยู่ไหน ใครเอากระเป๋าของฉันไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะไปถาม ขอนั่งแป๊บนั่งไม่ได้ โอ้โหหัวติดชั้นสูงเกินไปใช่ไหม เทเลซ่าอะไร ใครเอากระเป๋าของฉันไป ฉันไงแล้วอยู่ไหน เอ่อไม่รู้สิ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้แกตาย เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะเราลืม ไปหาดีกว่า ฉันอุตส่าห์ทำทรงผมทรงอาหมวยนะเนี่ย อาหมวยสวยเก๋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  ไหนตรงนี้มีไหมฮัลโหลไม่มี ไอติมยักษ์นี่นา ไป เดินเดินอู้อยู่นี่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหยิบก่อน
การหยิบนี่มันยากมาก
ฉันต้องชูมือสูงชี้ฟ้าเลย
เอ้ยเอาไปคืนบาร์บี้ดีกว่า บาร์บี้เอามาแล้ว ใจ วางไว้ เอือ
เจมช่วง
วางนี้ดีกว่า เออเออโอเค เออไปนอนอย่างสบายใจไม่ต้องมีคนมากวน ไปนอนเล่นข้างล่างกัน และทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างบ้าๆบอๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ